หนึ่งสองสาม นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหลูกเล็กลงง่ายมากโอ้โห
โอ้ คุณนาย
การประยุกต์ใช้ของเล่นนะครับ เด็กๆปั้นรูปดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็จะใส่ลงมาอย่างนี้ลงไหม
อือหือ
แล้วก็จะมีรถสิบล้อมารอรับ
ติดกันด้วย
ตรงนี้ ใครที่กลมๆแล้วก็ หล่นลงมาแสดงว่าคนนั้นชนะ ดูของพ่อซิดูของพ่อซิเขาหล่นลงมาไหม ตึ๊บนะตึ๊บ ไม่มาดูสิ ตึ๊บเอ้ยทำไมมันไม่มาล่ะ ไม่มาต้องเอามาปั้นใหม่
อ๋อ มันต้องให้ติด
มันต้องกลมๆนะถ้ามันไม่กลมเนี่ยมันไม่ลงมา มันต้องเป็นก้อนกลมๆอ่ะ
เอ้าติด เอ้ย เอ้ยเจอ
เย้ เอ้ย ของใครเนี่ยเมื่อกี้ลงมาด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวลูกนี้ไม่ลงนะ เฮ้ยเอ้ยลงแล้ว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 เย้ ลงรถสิบล้อเลยเห็นไหม
ก๊อกก๊อก
เนี่ยลูกนี้ลงอ้าว ลูกนี้ลงไหมอ่ะ ของใครเนี่ยถ้ามันไม่กลมมันไม่ลงนะเนี่ยลูกนี้ไม่กลมดูดิ ไม่ลงอ่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนูต้องปั้นให้มันกลมๆนะ
กลมกลม
ดูเจ๊คลึงเห็นไหม เจ๊คลึงดินน้ำมันให้มันกลมๆถ้ากลมอ่ะมันก็ จะลงมาดูของทิมเมอร์สิ ลงไหม ลงไหมครับของทิมเมอร์ลงไหมครับ ดูของพ่อก่อน ของพ่อก็ไม่ลงอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วสิบล้อสิบล้อโอ้ยลงรถสิบล้อแล้ว
พ่อลูกใหญ่ไป
ของทิมเมอร์ของทิมเมอร์ดูซิ ทิมเมอร์ดูซิปั้นให้กลมๆปั้นให้กลมๆถ้ามันไม่กลมมันไม่ลงนะเอ้ยถ้าไม่ลงแล้ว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 เย้
ของ Tammy เย้
เดี๋ยวพี่ชนะ
ไปสิคุณ
นะไม่กลมไม่กลมถ้าไม่กลมไม่มาหรอก
ไม่ไปเราจะ อ้าวอันนี้ไม่กลมแต่มันลงมาได้ไง
นี่ดูของพ่อดูของพ่อดูของพ่อ เฮ้ยมันไม่ไปอ่ะมาแล้ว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 แล้วเย้ นี่ ถ้าเกิดว่าของใครปั้นกลมอ่ะมันจะลง
ถ้าเกิดมันไม่
โจทีละอันที่ลูก หนูต้องทีละลูกครับลูกเดียวครับลูกเดียวลูกเดียวดูซิ ถ้ามันไม่ลงหนูก็ต้องมาปั้นใหม่นะ หนูต้องทำให้มันกลมๆนะลูกนะ
คนนี้
ปั้นให้มันกลมๆครับ
กลมกลม
ไปสิคุณ
เอ้ย
ดูลูกนี้สิดูของพ่อสิ
แล้วคุณจะรีบอะไร
ดูของพ่อสิกลมไหมเนี่ย ตึ๊ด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 โอ้ย ไม่แม่นเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รถ10 ล้อรอเลย รถ10 ล้อถอยรอ มานะหนึ่งสองสามไปอ้าว มีเดินขัดขวางอีก
กลมกลม
เออกลมๆมาเมื่อแล้วเอาใส่ไปที่ลูก ใส่ไปสิครับดูสิลงไหม เออปัดหน่อยปัดหน่อยเอ้ยมาแล้ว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  เอ้ยไม่มา เย่ ลงแล้ว ดูของเจ้ดูของเจ้ดูของเจ้อ้าวเจ้ไม่กลมอ่ะ เอ้ยเอ้ย ไม่ตรงรถ10 ล้ออ่ะ
ก็ วิ ล้อมันไม่
เอารถ10 ล้อให้ตรงๆสิลูก
อ้าวเหนื่อยอ่ะพ่อต่อไปเราไม่ต้องใช้อันนี้แล้ว
ใช้อะไรคะ
ไม่
ใช้อะไรแทนล่ะลูก รถปิกอัพเหรอ เอารถ
ใช่แล้วก็ต้องใช้อัน
ไหนเจ๊เอารถปิกอัพมา รถปิกอัพคันเล็กนี่นี่นี่คันเล็กนี่ คันเล็กนี่มาเลยนี่ เอารถปิกอัพมาเลย นี่รถปิกอัพถอยหลังไปตรงนี้เลยนี่ชั้นนี้เลยเนี่ย นี่
ไม่
ฮะ ทำไมอ่ะ ทำไมอะเมอร์ อ่ะ เพิ่มชั้น เย้ย เย้ย
ของ
อ่ะเรามาดูลูกเล็กๆกันบ้างเมื่อกี้มันลูกใหญ่จัดไม่ค่อยลง ดูนะหนึ่งสองสาม นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหลูกเล็กลงง่ายมากโอ้โหเห็นไหมพอลูกเล็กมันก็จะลงง่ายนะเพราะว่าน้ำหนักมันเบาไง ถ้าลูกใหญ่น้ำหนักมันเป็นไง น้ำหนักมันเยอะ มันก็เลยลงยาก แต่ถ้าลูกเล็กๆนะน้ำหนักมันเบามันลงง่ายเห็นไหมเนี่ยลงปุ๊บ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 เลยฉะนั้นเราต้องปั้นดินน้ำมันให้เป็นลูกอะไร
เล็ก
ลูกเล็กๆวงกลมเล็กๆ
กลมกลม
กลมๆแต่ต้องปั้นให้มันเป็นทรงกลมด้วยนะทรงกลมมันจะกลิ้งง่ายใช่ไหม ถ้าเป็นเหลี่ยมๆมันกลิ้งได้ไหม เออเป็นเหลี่ยมมันกลิ้งไม่ได้มันต้องเป็นกลมๆ เนี่ย เพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง พลิกแพลงนี่พลิกแพลงให้มันเล็ก ให้วงกลมให้ ลูกวงกลมมันเล็กๆเพราะตอนแรกมันลูกใหญ่มากเลยเนี่ยลูกใหญ่มากไม่ลง แม้มันกลมมันก็ไม่ลงเพราะว่า มันน้ำหนักเยอะจัด
แม่